คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast สวัสดียามดึกครับคุณผู้ฟัง วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมครับ วันศุกร์แล้วหลายคนอาจจะออกไปทานข้าวกับเพื่อน ออกไปฉลองสงกรานต์ หรือหลายคนอาจจะยังนั่งทำงานต่ออีกหน่อย เหมือนผมเลยนะครับ ผมอยากจะทำงานให้เสร็จเอาไว้ล่วงหน้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ พอถึงวันจันทร์จะได้ไม่ต้องตื่นเช้ามาทำงานด้วยความวุ่นวายสับสนนะครับ สำหรับคืนนี้ก็อยากจะมาหนุนใจผู้ฟังนะครับ โดยข้อพระคัมภีร์ที่ผมได้ยินเป็นครั้งแรกตอนที่ได้มาเข้าโบสถ์เป็นครั้งแรกในสมัยมัธยมครับ ผมได้ยินพระคัมภีร์ข้อนี้ในตอนที่ศิษยาภิบาลกำลังกล่าวปิดนมัสการพระเจ้า ก่อนที่ทุกคนจะร่วมรับประทานมื้อเที่ยงครับ ใจความของคำกล่าวนั้นมีอยู่ว่า แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์สืบไปเป็นนิตย์ และทุกคนก็จะกล่าวว่า อาเมน ในตอนนั้นผมไม่เคยรู้และไม่เคยถามเลยครับว่าคำกล่าวนี้มาจากที่ไหน เพราะดูเป็นประโยคที่ไม่ได้ใช้ศัพท์เข้าใจยากเลย แต่เปี่ยมไปด้วยพลังและการอวยพร จนพอผมได้ศึกษาในพระคัมภีร์ถึงได้เข้าใจและได้พบว่าคำกล่าวนี้มาจากพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ หก ครับ ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้เป็นการยืนยันความจริงว่า ความดีและความรักมั่นคงของพระเจ้าจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง จะสดใหม่เสมอ จะไม่ทำให้เราโดดเดี่ยว จะเป็นการปกป้อง รักษา คุ้มครอง และจะไม่มีสิ่งใดแยกเราจากความดีและความรักของพระเจ้าได้เลยนะครับ ขอให้เรามั่นใจและให้ประโยคนี้เป็นเหมือนคำสัญญาของพระเจ้าที่ดังชัดเจนเสมอในชีวิตของเรานะครับ ผมเชื่อมั่นครับว่า ความดีและความรักมั่นคงของพระเจ้าจะติดตามคุณผู้ฟังไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตของคุณผู้ฟังเช่นเดียวกันนะครับ และอย่าลืมแชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้ให้เพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นคืนนี้เรามาอธิษฐานสั้นๆก่อนนอนด้วยกันนะครับ ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่คุณผู้ฟังจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่และได้ตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่นในวันเสาร์นะครับ มาอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าครับ เราขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงช่วยเรามาตลอดทั้งสัปดาห์ ขอบคุณที่พระองค์ได้ประทานพระกำลังและสติปัญญา ให้เราสามารถก้าวผ่านทุกอุปสรรคปัญหามาได้เสมอ เราเชื่อมั่นว่าความดีและความรักมั่นคงจะติดตามเรา และขอให้เราจะสัมผัสถึงความดีและความรักของพระเจ้าได้ในทุกช่วงเวลาของชีวิตเรา ให้เรามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นครับ ขอพระเจ้าช่วยให้วันคืนแห่งชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี เต็มไปด้วยการสรรเสริญและยกย่องพระนามของพระองค์ อธิษฐานขอพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซู อาเมน แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ